สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูkubota MU 5702นะครับ5702ปาดหน้าดินครับ ปาดกองดินนะน้อง โอ้ ขับเคลื่อน four wheel นะครับ 4สูบเทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ57พลังม้า อ๋อ โอ้ดินสวยครับดินสวย ปาดแป๊บเดียวเลยพี่น้อง <laughs> นี่ชั้นสองนะครับ ใส่ท่อเลดมาซะด้วย อย่างนี้กินหมูเลยครับ ปาดเลย <laughs> เอ๊ะใครขับนี่ MU 5702 คูโบต้า โอ้อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ตัวนี้200เที่ยวน้อง นิ่มๆให้จัดนิ่มๆ8น็อตหน้าหลัง อ่ะทำเทก็เทไปครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ ประเดิมงานปี67ทีมงานป๊อปอายจัดให้ประโคนชัยน้อง ใช้ kobelco SK 140 LC รุ่น 11สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ อีสุเดก้าครับ โรบคอป <laughs> โรบคอปหรือเดก้าเนี่ยโอ้โรบคอป <laughs> โอ้นี่ 6HK อ่ะ โอ้24น้องผมไม่ว่าเดก้านะโทษทีนะเป็นโรบคอปแต่มองจริงๆหน้าโรบคอปแต่เขาติดเดก้า <laughs> พูดผิดพูดใหม่โอ้ 6HK บักเอฟกับเครื่องนะ นั่นครับปากบ่อนะ ดู104อยู่ตรงนั้นครับ ใกล้ๆเลยนี่ โอ้ วิ่ง2คันจอด2คัน จะได้ประหยัด คนละ10นะ10 10 10 10นี่นะ เทปากบ่อครับ ใกล้ๆเลยน้องแต่ว่าโซนนี้ ค่าตัวจะไม่ค่อยแรงครับ ค่าดินนะค่าดิน ใส่เยอะเหมือนกันนะครับเพียงแต่เราใส่เต็มกระบะเลยนะ 200 เที่ยวครับนี่ได้ประมาณ 2 งานได้ครับเนี่ย ขุดใกล้ๆครับก็ ดำวิ่งที่จริงวิ่ง2คันก็ได้นะครับอันนี้วิ่ง4ก็ จอด2วิ่ง2จะประหยัดเชื้อเพลิงกว่าสูตรนี้พี่น้องอ่ะ ซีรีส์500ครับ เมกา โอ้แต่เขาทำนิ่มๆมาจัดนิ่มๆ โอ้200เที่ยวนี่ตอนนี้100ประมาณ170นะครับนะ170เที่ยว เลข30เดี๋ยว30ก็จะ เสร็จครับเจ้าของก็บอกเอาแค่200เที่ยว200เที่ยวก็รถขุด104จะได้ประมาณ80 บาทก็200เที่ยว 16,000 ครับนะ 16,000 บาทนะวันนี้ ค่าเชื้อเพลิงค่าอะไรก็โอ้วันนี้ได้เยอะครับประเดิมงานวันแรกนี่ ก็คือได้ครับเนาะได้10,000 กว่าบาท ครับถอยที รถดำก็ได้ประมาณ50นะ50 บาท วิ่งไกลๆอย่างเงี้ย นี่ครับ50 บาท แมคโคร รถขุดนี่80เป็น103103ก็ รถไถอีกรถไถนี่ไม่น่าจะประมาณ20แล้วกัน20หรือ30เนาะแล้วแต่เนาะนะแล้วก็ในหน้าสรุปแล้วน่าจะประมาณ100กว่าบาท170 บาทนะครับ ต่อเที่ยวถ้าผมเดาไม่ผิดนะ นี่งานปากบ่อครับนะ รถไถ30ในหน้า20เป็น50รถขุด80เป็น103นะครับ130รถดำ50เป็น108น่าจะ108นี่สายปาดครับนะรอตัดหน้าดินเลยครับ ตัวนี้5สูบนะครับ น่าจะ5สูบ JO7C นิ่มๆครับ นี่ครับ ไปกลับ30 เมตรครับตอนนี้ ดูอย่างนี้ว่าใส่น้อยครับแต่พอมาเทเยอะมากครับนะ เยอะนะ นายหน้าก็จะฉีกตัวนี่ครับอร่อยเลยนายหน้าต้องหาที่ลงหาดินนะน้อง หาดินก็หาที่ลง ก็จะได้ประมาณ20 บาท20 บาทก็วันนี้นายหน้านี่200เที่ยวนี่ ถ้า20 บาทเขาได้ 4,000 นะครับนะ <laughs> นายหน้าได้เยอะพี่น้อง 4,000 บาทนะ โอ้ คือไม่แน่ใจแกเอาเท่าไหร่อาจจะเอา15หรือ10ไม่แน่ใจครับ ตามกฎแล้วต้อง20ครับ ก็เพราะเขาเป็นคนหางาน อาชีพนายหน้าก็ดีพี่น้อง แต่ก็ต้องตรงนะต้องซื่อตรงครับนะ ต้องตรงชิ้นกันหน่อย ไปดู104กันหน่อย จริงก็ จัดไป 2-3 คลิปเลยนะพี่น้อง อ่ะ โอ้จอดรอกันได้นี่ เวลาหมดเวลาพี่น้อง จบท้ายด้วย kobelco 140 LC รุ่น 11ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ